วิธีนะคะในการเปลี่ยนชีวิตจากขาลงเป็นขาขึ้นนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ครูนี่ชอบมากนะคะแล้วก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยสร้างคนรวยนะคะมานับล้านคนแล้วทั่วโลกนะคะมีการเขียนไว้นะตั้งแต่ปี 1937 นะคะเกือบ100 ปีละในหนึ่งบทของหนังสือเล่มนี้เนี่ยพูดไว้ได้คมคายมากใครที่ตอนนี้กำลังมีชีวิตที่เป็นขาลงอยู่นะคะหรือว่าใครที่กำลังรู้สึกว่าท้อแท้กับชีวิตนะคะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมโชคชะตาฉันชีวิตฉันมันจึงเป็นแบบนี้นะคะครูจะบอกว่าในแต่ละคนเนี่ยคนที่เขารวยขึ้นมาได้นะคะเขาเอาความรู้จากหนังสือเล่มนี้ไปใช้จริงๆจากในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขามีไว้ทั้งหมด13กฎทองนะคะแต่1อันที่มันสำคัญมากมากสำหรับคนที่กำลังมีชีวิตขาลงอยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนให้มันเป็นขาขึ้นมันอยู่ตรงนี้ค่ะบทนี้บทที่8 decision หรือเรียกเป็นภาษาไทยก็คือการตัดสินใจนะคะในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าการผัดวันประกันพรุ่งนะคะมันเป็นสิ่งตรงข้ามหรือว่าเป็นศัตรูกับการตัดสินใจอ่ะคุณลองคิดตามครูนะชีวิตคุณเนี่ยที่มันตกต่ำนะคะที่มันร่วงอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นเพราะคุณไม่ได้ตัดสินใจใช่ไหมคุณเคยมานั่งคิดและนั่งวิเคราะห์ชีวิตตัวเองดูจริงๆแล้วหรือยังคุณไม่รู้ว่าตอนนี้คุณใช้ชีวิตเนี่ยมากี่ปีแล้วในสภาพนี้ที่คุณเป็นอยู่ที่ครูพูดให้ฟังเนี่ยเพราะว่าครั้งหนึ่งครูเองก็เคยเป็นคนคนนั้นนะที่มีชีวิตขาลงนะคะและตอนนั้นเนี่ยจะบอกให้ว่ายังเข้าไม่ถึงข้อมูลพวกนี้ด้วยซ้ำไปนะคะใช้เวลาหลายปีมากกว่าจะหลุดจากวงโคจรนั้นมาได้นะคะทีนี้เนี่ยพอครูหลุดมาแล้วครูได้มาศึกษาเรื่องพวกนี้เยอะมากขึ้นมันทำให้ชีวิตครูเนี่ยง่ายขึ้นแล้วก็รุ่งขึ้นทุกวันทุกวันนะคะคือไม่มีความคิดในหัวครูเลยว่าครูจะกลับไปเป็นคนที่มีชีวิตขาลงอีกต่อไปแล้วเพราะว่าได้ล่วงรู้ความลับเหล่านี้แล้วนะคะอ่ะที่เมื่อกี้เขาบอกว่าการผัดวันประกันพรุ่งใช่ไหมเป็นศัตรูกับการตัดสินใจยกตัวอย่างเช่นถ้าที่ผ่านมาเนี่ยคุณลองนั่งคิดดูว่าชีวิตของคุณที่เป็นขาลงมันเป็นเพียงเพราะแค่ว่าคุณไม่เคยตัดสินใจที่จะทำให้ชีวิตตัวเองรุ่งขึ้นใช่ไหมหรือคุณอาจจะเคยตัดสินใจแต่คุณตัดสินใจคืนนี้สมมติคุณตัดสินใจคืนนี้แล้วคุณบอกโอเคต่อไปนี้ฉันจะทำให้ชีวิตของฉันเนี่ยมันรุ่งขึ้นเอาจริงนะคุณทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าทำยังไงให้ชีวิตตัวเองรุ่งขึ้นคุณรู้ใช่ไหมยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ใครอยากจะทำเงินได้ง่ายคุณรู้ว่าคุณต้องทำออนไลน์คุณรู้ว่าคุณต้องเริ่มทำเพจคุณรู้ว่าคุณต้องเริ่มออกหน้ากล้องคุณรู้ว่าคุณต้องศึกษาเรื่องออนไลน์คุณรู้แต่คุณไม่ทำนั่นน่ะเขาเรียกว่าการผัดวันประกันพรุ่งคุณบอกว่าโอเคเดี๋ยวค่อยทำวันพรุ่งนี้ลูกศิษย์บางคนของครูเนี่ยรอเจอครูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทำอันนั้นนะเขาเรียกว่าการผัดวันประกันพรุ่งมันตรงข้ามกับการตัดสินใจเห็นไหมคะถ้าการตัดสินใจเนี่ยมันคือความเด็ดเดี่ยวมันคือความแน่วแน่โอเคฉันตัดสินใจละว่าฉันจะทำนะแล้วก็ลงมือทำเลยทันทีโดยที่ไม่มีการผัดวันประกันพรุ่งอีกแล้ววันที่ครูตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชีวิตของครูจากขาลงขาลงของครูลงแค่ไหนลงจนครูรู้สึกว่าครูเกิดมาทำไมบนโลกใบนี้นะคะเกิดมาแล้วแบบไม่มีความสุขเลยทำไมมันถูกชีวิตรังแกขนาดนี้นะคะไม่น่าเกิดมาเลยนั่นคือขาลงสุดๆของครูละเงินที่จะเข้ามาคือแต่ละบาทที่ได้มาเนี่ยมันเป็นการทำงานด้วยความเหนื่อยใจนะคะแล้วก็ ยุ่งยากมากเลยกว่าจะได้เงินมาแต่ละหมื่นนะคะแต่ละแสนที่จะได้มาเนี่ยแต่เมื่อครูอยู่ในจุดนั้นก็คือจุดที่ครูเรียกว่าเป็นขาลงของชีวิตครูในช่วงนั้นใช่ไหมจริงๆก็ต้องขอบคุณมันนะที่เจอชีวิตตัวเองในช่วงนั้นทำให้เรารู้สึกว่าเราทนกับมันไม่ได้พอทนกับมันไม่ได้สิ่งที่เราจะทำคืออะไรรู้ไหมคะตัดสินใจณวันนั้นครูนี่ตัดสินใจและตัดสินใจแล้วไม่มีการผัดวันประกันพรุ่งกับการตัดสินใจของตัวเองครูตัดสินใจเสร็จแล้วคุณเริ่มต้นเลยลงมือทำเลยทันทีว่าชีวิตเก่าฉันไม่เอาละชีวิตเก่าแบบนี้ฉันไม่เอาอีกต่อไปละหลังจากนั้นครูก็ค่อยๆเริ่มทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำในสิ่งที่มันตอบสนองไลฟ์สไตล์แบบที่ครูอยากจะได้ยกตัวอย่างเช่นตอนนั้นน่ะครูไม่มีความรู้เลยนะในเรื่องของการทำออนไลน์แล้วครูก็เห็นคนเขาทำออนไลน์กันนะคะแล้วครูก็โอ้โหคนที่ทำออนไลน์เนี่ยดูชีวิตดีจังเลยช่วงนั้นน่ะเป็นยุคที่มีเน็ตไอดอลใหม่ๆก็จะมีเน็ตไอดอลโหออกรถเบนซ์นะคะไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่ถ่ายรูปแล้วก็ทำออนไลน์ไปด้วยครูก็เห็นเขาครูรู้สึกว่าโอ้โหไลฟ์สไตล์แบบนี้ทำไมมันดีจังเลยอ่ะฉันอยากทำแบบนี้ได้ซึ่งตอนนั้นเพจครูก็ยังไม่มีนะครูยังไม่รู้เลยเริ่มต้นด้วยซ้ำว่าเพจมันทำยังไงครูติดปัญหาตั้งแต่ตั้งชื่อเพจอะครูรู้สึกว่าครูยังหาชื่อเพจไม่ได้ครูก็เลยไม่เปิดเพจนะ <laughs> มันไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อเพจว่าอะไรดีก็เลยติดคาอยู่งั้นนะไม่เปิดเพจมาตั้งนานกว่าที่จะเริ่มลงมือทำดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจแล้วว่าโอเคชีวิตเก่าฉันไม่เอาแล้วแล้วเรารู้ว่าเราจะไปในเส้นทางไหนต่อให้เราลงมือทำมันเลยทันทีนั่นคือจุดเริ่มต้นของความรุ่งในชีวิตของคุณ คุณลงมือทำทันทีเท่าที่คุณทำได้ไม่จำเป็นจะต้อง perfect ตั้งแต่แรกทำสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุดณวันนั้นจากสิ่งที่คุณมีและพอคุณเริ่มลงมือทำค่อยๆพัฒนามันเพิ่มมากขึ้นไม่ต้องไปกังวลถึงอนาคตว่าเฮ้ยแล้วฉันยังไม่มีกล้องสวยๆเหมือนครูนี่ฉันยังไม่มีเงินทุนถ้าฉันเริ่มลงมือทำไปแล้วมันจะยังไงต่อไปเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มลงมือทำนะคะเดี๋ยวเครื่องมือต่างๆที่คุณจำเป็นต้องใช้มันจะถูกส่งเข้ามาในโลกของคุณเองไม่ต้องไปกังวลเรื่องนั้นนะคะสิ่งที่คุณจะต้องทำเนี่ยอันดับแรกขั้นตอนแรกในการเปลี่ยนชีวิตคุณจากขาลงให้เป็นขาขึ้นคือการตัดสินใจและเริ่มลงมือทำในสิ่งที่คุณตัดสินใจทันทีคุณเริ่มแค่นี้เอาง่ายๆคุณยังไม่ต้องเยอะยังไม่ต้องยากถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวคุณไม่ลงมือทำนะคะทำตามที่ครูนี่บอกครูนี่กล้าการันตีถ้าคุณทำตามนี้คุณเห็นผลลัพธ์แน่นอนนะคะสิ่งที่ครูพูดเนี่ยมาจากประสบการณ์ส่วนตัวของครูเองด้วยและมันถูกยืนยันจากหนังสือเล่มนี้ที่ถูกจารึกไว้จนสร้างคนที่มีชีวิตรุ่งโรจน์นะคะคนที่ร่ำรวยมานับล้านคนทั่วโลกวันนี้คุณได้รู้ความลับนั้นแล้วมันอยู่ที่ตัวคุณเองว่าคุณจะตัดสินใจให้ชีวิตคุณรุ่งหรือคุณจะอยู่ในชีวิตที่รุ่งร่วงแบบนี้เหมือนเดิมขอบคุณมากที่ฟังคลิปนี้และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะอย่าลืมแชร์เก็บไปดูเองก็ได้นะวันข้างหน้าเอาคลิปนี้มาดูซ้ำถ้าดูแล้วมันมีกำลังใจนะคะหรือว่าแชร์คลิปนี้ออกไปนะให้เพื่อนๆนะคะหรือว่าคนอื่นที่เขาได้ เห็นกันมากขึ้นนะคะเพื่อที่ไปช่วยเขาให้เขามีชีวิตที่ดีมากขึ้นนะคะเป้าหมายของครูในการที่ออกมาให้ความรู้คุณกันทุกวันเนี่ยเพราะว่าครูอยากจะให้ความรู้พวกนี้ที่มันประเทืองปัญญาที่มันรู้แล้วเนี่ยทำให้คนเกิดปัญญาทำให้คนเปลี่ยนชีวิตทำให้คนมีความสุขกับชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะอยากจะรวยก็รวยด้วยวิธีที่ง่ายๆสบายๆนี่คือเป้าหมายในการที่ครูออกมาให้ความรู้คนดังนั้นถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ไปช่วยกันแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กดติดตามเพจครูฮันนี่ครูมีข้อมูลดีๆแบบนี้มาให้คุณทุกวันนะคะมาผ่านคลิปมาผ่านไลฟ์ชอบอันไหนก็ดูอันนั้นโอเคขอบคุณมากไปละ